เมื่อเด็กชายได้ยินเสียงบางอย่าง และเสียงนั้นสั่งให้เขาวาดรูป ซึ่งรูปที่เขาวาดจะกลายเป็นจริง และหากแมลงวันบินเข้าไปในหูใครก็ตาม จะเกิดเรื่องไม่ดีกับคนนั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilMovie และภาพยนตร์ที่จะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Don't Listen เสียงสั่งหลอน เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่ง เมื่อเด็กชายชื่อว่าเอริกได้ยินเสียงตลอดเวลาทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ พ่อกับแม่ของเขาจึงโทรตามหมอจิตวิทยา ให้มาพูดคุยและสอบถามอาการกับเอริก ก่อนที่หมอจะกลับ พ่อกับแม่ถามอาการของเอริก และหมอบอกว่ามันเป็นเพียงจินตนาการที่จะเล่นและคุยอยู่คนเดียว แต่อาการนอนไม่หลับเป็นเพราะว่าย้ายบ้านบ่อย หมอขับรถออกไป และเอริกก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่วอของเขา เอริกฟังเสียงนั้นและนั่งวาดรูป ในขณะที่หมอขับรถก็เปิดวิทยุและมีคลื่นแทรกเข้ามา แมลงวันบินเข้าไปในหูของเขา หมอได้ยินเสียงหลอน ลูกตาเริ่มเปลี่ยนสี เขาขับรถเร็วขึ้นและพุ่งชนกับต้นไม้ เอริกวาดรูปเสร็จพอดี ซึ่งรูปที่เขาวาดก็คือต้นไม้เปื้อนเลือด และหมอถูกกิ่งไม้แทงเสียชีวิต แมลงวันตัวนั้นก็บินออกไป เอริกเข้าไปอาบน้ำ และเขาก็ได้ยินเสียงนั้นพูดกับเขาว่าพ่อเกลียดเขา แม่ของเขาเข้ามาพอดี เอริกจึงถามแม่ว่าพ่อเกลียดเขาจริงๆหรอ แม่บอกกับเอริกว่าไร้สาระเพราะพ่อรักลูกมาก ดาเนียลพ่อของเอริกดูรายการทีวี เกี่ยวกับปรากฏการณ์เสียงของชายคนหนึ่งชื่อว่าโดมิงโก ซาร่าแม่ของเอริกข้องใจกับสิ่งที่เอริกพูด เธอจึงถามดาเนียลว่าได้ดุหรือพูดอะไรกับเอริกไหม เมื่อดาเนียลบอกว่าเปล่าซาร่าจึงไม่ได้สนใจอะไร พอถึงตอนเช้า ดาเนียลก็เจอกับรังแมลงวันในบ้านของเขา ซาร่ากับเอริกกลับมาจากโรงเรียน เพราะเอริกถูกไล่ออก และแม่บอกกับเอริกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้จะให้หมอมาทุกวัน เอริกบอกว่าหมอตายแล้วเพราะเสียงบอกเขา แต่ซาร่ากับดาเนียลมองว่านั่นเป็นเรื่องไร้สาระ ดาเนียลจึงโทรไปหาหมอ แต่ปลายสายบอกว่าหมอเสียชีวิตแล้ว เขาทั้งคู่แปลกใจว่าเอริกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง และในคืนนั้น เอริกก็ได้ยินเสียงจากวอของเขา และสั่งให้เขาวาดรูป เมื่อวาดรูปเสร็จ เอริกก็ถือรูปออกไปนอกห้อง และมีเงาปริศนาอยู่ในห้องของเขา ในขณะที่เขาทั้งคู่นอนอยู่นั้น ซาร่าได้ยินเสียงประตูสระว่ายน้ำจึงปลุกให้ดาเนียลไปปิด ดาเนียลเดินลงมาด้านล่าง เขาเห็นชุดนอนของเอริกตกอยู่ที่พื้น ดาเนียลจึงวิ่งไปที่สระน้ำ และเขาก็เห็นว่าเอริกจมน้ำเสียชีวิตแล้ว ซาร่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เธอจึงกลับไปอยู่บ้านแม่ของเธอ ดาเนียลนั่งดูวิดีโอที่ถ่ายไว้ตอนย้ายเข้ามาที่บ้านหลังนี้ และดาเนียลก็ส่งข้อความเสียงไปหาซาร่า พอถึงตอนเช้า ซาร่าโทรมาถามดาเนียลว่าเป็นอะไรไหม เพราะเธอฟังข้อความของดาเนียลแล้วได้ยินเสียงแปลกๆและเสียงกรีดร้อง ดาเนียลจึงเปิดฟังข้อความเสียงของเขา แล้วก็ได้ยินกับเสียงแปลกๆด้วยความสงสัยดาเนียลจึงใช้เครื่องแปลงเสียงฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงเอริกขอให้พ่อช่วยเขาด้วย ดาเนียลตกใจที่เป็นเสียงของเอริก ดาเนียลมาซื้อหนังสือ และเขาได้เจอกับโดมิงโก ชายผู้ที่เคยได้ยินเสียงหลอนมาก่อน ดาเนียลจึงขอให้ฟังเสียงบันทึกนั้น เมื่อโดมิงโกฟังและรู้ว่าเสียงนั้นเป็นเรื่องจริง โดมิงโกและรูธซึ่งเป็นลูกสาวของเขาจึงเดินทางมาที่บ้านของดาเนียล รูธติดกล้องและอุปกรณ์ในบ้าน โดมิงโกเดินสำรวจในบ้านโดยใช้เครื่องบันทึกเสียงฟังไปด้วย รูธใช้โหมดกล้องตรวจจับอุณหภูมิ เธอเห็นดาเนียลนั่งอยู่ในห้องของเอริก เธอจึงบอกพ่อเธอว่าให้ดาเนียลออกไป เพราะเขาสร้างสัญญาณรบกวน แต่โดมิงโกบอกกับรูธว่าไม่น่าใช่ดาเนียล เพราะเขานั่งอยู่นอกบ้าน แต่เมื่อรูธเอาโหมดจับอุณหภูมิออก ก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น เมื่อโดมิงโกรู้สึกถึงความผิดปกติเขาจึงขึ้นไปด้านบน เมื่อโดมิงโกเข้ามาในห้องของเอริก สัญญาณของรูธก็ขาดหายไป เมื่อเขาเดินจับเสียงไปรอบๆห้อง สัญญาณก็กลับมา รูธบอกกับพ่อของเขาว่าให้ออกมาจากห้องนั้น เพราะมีบางอย่างอยู่ตรงหน้าของพ่อ เมื่อโดมิงโกออกมาก็เรียกดาเนียลมาดูกล้องที่บันทึกได้ เขาก็เห็นวิญญาณอยู่ในบ้านของเขาพอตกดึกระหว่างที่โดมิงโกนอนอยู่เขาก็ได้ยินว่ามีใครเรียกเขา เมื่อเดินมาก็พบว่าเป็นภรรยาของเขาที่ตายไปแล้วชวนเขาไปอยู่ด้วย และหยิบมีดเฉือนไปที่ข้อมือของเขา รูธเดินเข้ามาและเธอตกใจมาก จึงทำให้โดมิงโกได้สติ และเห็นว่าเขากำลังเฉือนข้อมือของตัวเองอยู่ และในคืนนั้นมีโทรศัพท์โทรมาหาซาร่า เมื่อเธอรับสายคนนั้นบอกว่าเขาคือเอริก และบอกให้มาช่วยเขาที่บ้าน เพราะชายที่พ่อพามาจะทำร้ายเขา เช้าวันต่อมาเมื่อรูธออกมาหน้าบ้าน ก็เห็นแมวถูกแขวนไว้บนต้นไม้ เธอจึงไปเรียกดาเนียล ดาเนียลขุดหลุมฝังแมว และถามโดมิงโกว่าเคยเจอแบบนี้ไหม เขาบอกว่าไม่เคยเจอ และซาร่าก็ขับรถมาถามว่าคนนั้นเป็นใคร ดาเนียลจึงบอกว่าเป็นเพื่อนของเขา ซาร่าเข้ามาในห้องของเอริก แต่พอเธอจะเดินออกไป เธอก็ได้ยินเสียงของเล่น เมื่อหันมาก็เห็นเอริกนั่งอยู่ในห้องนั้น เธอเดินมาหาเอริก เขาก็หลบไปใต้เตียง ซาร่าก้มลงไปใต้เตียง แต่สิ่งที่เจอคือขาเหี่ยวๆคู่หนึ่ง เมื่อมองขึ้นมาก็ไม่เจออะไร เมื่อก้มไปอีกครั้งก็เห็นเอริกโดดลงมาจากเตียง เธอตกใจจึงถอยไปที่กำแพงห้อง และมือของเธอก็จับไปโดนขาคู่หนึ่ง แล้วก็มีมือมาปิดปากของเธอ ภาพตัดมาที่โดมิงโก หาข้อมูลที่แมวถูกแขวนคอ เขาบอกดาเนียลว่ามันเป็นการขู่ขวัญ และรูธก็เดินมาบอกว่ามันเป็นการขู่ขวัญของแม่มด เพราะเมื่อ 300 ปีก่อนที่นี่เคยเป็นศาลศาสนา ที่มีการสังหารและเผาทั้งเป็นที่นี่ และความชั่วร้ายยังมีอยู่ ระหว่างที่เขาคุยกันนั้น ร่างของซาร่าก็ทะลุกระจกเข้ามา เธอแขวนคอจากด้านบนจนเสียชีวิต และแมลงวันก็บินออกไปจากหูเธอ โดมิงโกมาบอกดาเนียลว่าเขาน่าจะรู้ต้นตอของเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าที่นี่เคยเป็นศาลตัดสิน คนที่ถูกฆ่าต้องอยู่ที่นี่ ดาเนียลบอกว่าเขาน่าจะรู้ทางเข้าว่าอยู่ที่ไหน ดาเนียลจึงทุบช่องที่แมลงวันออกมาจนเจอทางเข้า เมื่อเดินเข้าไปพวกเขาก็เจอกับซากที่แห้งเหี่ยวที่ถูกขังไว้ในกรงและเธอมีความข้างแค้นก่อนตาย โดมิงโกบอกว่าทางเดียวที่จะทำลายแม่มดได้คือจุดไฟเผา พวกเขาจึงออกมาเอาน้ำมัน แต่น้ำมันไม่พอ ดาเนียลจึงไปหาน้ำมันเพิ่ม และโดมิงโกจะลงไปคนเดียว โดยเขาบอกกับรูธลูกสาวของเขาว่าถ้า 10 นาทีพ่อยังไม่ออกมาต้องไปให้พ้นจากบ้านหลังนี้ โดมิงโกเดินลงไปด้านล่าง ทางด้านของรูธที่รออยู่ด้านนอกก็เจอกับแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว แม่บอกให้รูธเดินไปหา แต่รูธบอกว่าไม่ เธอไม่ใช่แม่ของฉัน และแม่ของเขาก็เดินหายไปกับความมืด เมื่อเขาหันหลังมาก็เจอกับแม่มด ตัดมาที่ดาเนียลที่กำลังหาน้ำมันเพิ่มในห้องเก็บของ แม่มดวิ่งเข้ามาหาเขา เมื่อเขาหันมาก็เจอกับซาร่าและเอริกชวนดาเนียลไปอยู่ด้วย ดาเนียลเทน้ำมันราดไปที่ตัวเขา และจะจุดไฟเผาตัวเอง ตัดภาพมาที่โดมิงโก เขาราดน้ำมันไปที่แม่มด และรูธก็เดินเข้ามาใช้คัตเตอร์แทงไปที่พ่อของเขา แต่รูธโดนแม่มดควบคุมอยู่ โดมิงโกยิงปืนไปที่กรงแม่มด ซากแม่มดถูกเผาทำให้รูธและดาเนียลได้สติ แมลงวันบินออกมาจากหูของพวกเขา โดมิงโกกับรูธออกมาจากด้านล่างเพื่อทำแผล ดาเนียลเข้ามาในห้องของเอริก และเขาเห็นรูปวาดที่เอริกวาดไว้ ทั้งรูปต้นไม้ที่หมอถูกกิ่งไม้แทง รูปแม่ที่แขวนคอ รูปแมวที่ห้อยบนต้นไม้ รูปโดมิงโกกรีดข้อมือตัวเอง และขณะที่ดาเนียลดูรูปวาดอีกใบ เสียงวอก็ดังขึ้น ซึ่งเป็นเสียงของเอริกร้องให้ช่วย ทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์วันที่เอริกจมน้ำ ว่าในคืนนั้นเขาเป็นคนจับเอริกโยนลงน้ำ ถึงแม้ว่าลูกเขาจะร้องให้ช่วยก็ตาม และเขาก็จับเอริกกดน้ำจนเสียชีวิต โดยเขาไม่รู้ตัวว่าฆ่าลูกตัวเอง เมื่อรู้ความจริงและรับไม่ได้ ดาเนียลจึงยิงตัวเองตาย ซึ่งรูปที่ดาเนียลเห็นคือรูปพ่อจับเขากดน้ำ และในขณะเดียวกันรูธเข้าไปหาแดเนียลที่ห้องของเอริก และเขาก็เจอรูปวาดที่ยิงตัวตาย เธอตกใจมากจึงรีบวิ่งไปที่สระว่ายน้ำ แต่ก็พบว่าดาเนียลเสียชีวิตแล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลง หากดูแล้วชอบ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ